กราบสวัสดีท่านผู้เยี่ยมชมทุกท่านนะครับ เป็นการนำเสนอของโรงเรียนบ้านแม่ตะมาน อำเภอแม่แตงนะครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่ ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสองนะครับ กระผมนายศักดิ์ชัยมุตลาดนะครับ และคุณครูชันธิการเสาเจริญนะครับ วันนี้รับหน้าที่นับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการนะครับ ให้มานำเสนอผลการดำเนินงานการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศนะครับ Best Practice นะครับ ในการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยใช้งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนเป็นฐานนะครับ ในการดำเนินงานของเรานะครับ ที่มาและความสำคัญคือโรงเรียนของเราเนี่ยมีกลุ่มนักเรียนที่เป็นชาติพันธุ์นะครับ สิบ ชาติพันธุ์ เพราะฉะนั้นมีนักเรียนอยู่หลากหลายชาติพันธุ์ มีวัฒนธรรม มีการดำเนินชีวิต มีประเพณีต่างๆ ที่มีความหลากหลายเป็นพหุวัฒนธรรมนะครับ ดังนั้นในการอยู่ร่วมกันในหลากหลายวัฒนธรรมนี้จึงมีความแตกต่างกันมาก เราจึงมีแนวคิดว่าถ้าเราใช้งานสวนพฤกษศาสตร์เป็นตัวเชื่อมโยง เพื่อที่จะพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนได้ จะเป็นการพัฒนาให้ผู้เรียนมีเป็นนักเรียนที่มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ อีกและอีกประการหนึ่งโรงเรียนของเราได้ดำเนินการในการจัดทำงานสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชของตามพระราชดำริขององค์พระเทพนะครับ ท่านก็ได้พระราชทานมาให้เป็นแนวดำเนินงานให้กับโรงเรียนของเราตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ตอนนี้ก็ดำเนินงานมา แปด กว่าปีนะครับ เพราะฉะนั้นการดำเนินงานในแต่ละปีของพวกเรานี้ก็มีการพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ การดำเนินงานในการพัฒนาผู้เรียนเป็นหลักในการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนทั้ง แปด ประการนะครับ แล้วก็มีการดำเนินงานนะครับในรูปแบบของ พี ดี ซี เอ นะครับ มีการวางแผน มีการประชุมวางเป้าหมายในการดำเนินงานในแต่ละปีนะครับ มีการปฏิบัติงานดำเนินงานตามที่เราได้วางแผนดำเนินงานนะครับ มีการนิเทศติดตามการดำเนินงานในต่อนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็มีการตรวจสอบ มีการแก้ไขปรับปรุงต่างๆนะครับ ในแต่ละปี ในส่วนประกอบของเรานั้นเราก็จะใช้องค์ประกอบหลักๆของงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนนะครับ ก็คืองาน ห้า องค์ประกอบหลักนะครับ สาม สาระการเรียนรู้และฐานทรัพยากรนะครับ ซึ่งคุณครูจันทิการครับจะได้ให้ในรายละเอียดนะครับ
ค่ะขออนุญาตนะคะนำเสนอเกี่ยวกับการดำเนินงานงานสวนศึกษาโรงเรียนนะคะของโรงเรียนบ้านแม่ตะมานนะคะซึ่งเราดำเนินการ ห้า องค์ประกอบ สาม สาระนะคะพืชศึกษานะคะแล้วก็งานฐานทรัพยากรท้องถิ่นนะคะโดยการดำเนินการอันแรกนะคะก็คือการดำเนินการพื้นฐาน ห้า องค์ประกอบนะคะโดยเริ่มจากองค์ประกอบที่หนึ่งนะคะการจัดทำป้ายชื่อพันไม้นะคะนักเรียนก็จะได้ร่วมกันนะคะกำหนดพื้นที่ศึกษาภายในโรงเรียนค่ะว่าในโรงเรียนของเรามีกี่เขตนะคะเราก็จะดำเนินการแบ่งนักเรียนออกเป็นสี่กลุ่มนะคะโดยมีการคละกลุ่มชาติพันธุ์นะคะให้นักเรียนได้ทำการศึกษาร่วมกันได้ทำการศึกษาพันไม้ในโรงเรียนนะคะ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่เกี่ยวกับองค์ประกอบที่สองนะคะ การรวบรวมพันไม้เข้าปลูกในโรงเรียนค่ะ นักเรียนแต่ละกลุ่มก็จะทำการสำรวจพันไม้ในโรงเรียนนะคะ ว่ามีกี่ชนิดนะคะ และติดและแต่ละกี่ชนิดเนี่ยมีกี่ต้นนะคะ แล้วก็ทำการศึกษาสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยเหมาะแก่การปลูกพันไม้ชนิดใดนะคะ ซึ่งจะนำเข้ามาปลูกเพิ่มเติมในโรงเรียนค่ะ หลังจากนั้นก็เข้าสู่องค์ประกอบที่สามนะคะ การศึกษาข้อมูลด้านต่างๆ ก็คือเมื่อนักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยเลือกทำการศึกษาเกี่ยวกับพืชศึกษาพืชที่สนใจนะคะ นักเรียนก็จะทำการบันทึกข้อมูลลงในแบบศึกษาพันไม้นะคะ กจุดเจ็ดขีดศูนย์ศูนย์สาม ที่นักเรียนจะได้บันทึกทั้งหมดอยู่ สิบ หน้านะคะ แต่ละหน้าก็จะมีการศึกษาข้อมูลของพันไม้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ลักษณะต่างๆของพันไม้แต่ละชนิดนะคะ มีการ การนำพันไม้ชนิดนั้นนะคะ มาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆนะคะ มีการหาการหาข้อมูลนะคะ แล้วเข้าสู่ในองค์ประกอบที่สี่นะคะ ก็คือการรายงานผลการศึกษา นักเรียนก็จะทำการสรุปสาระการเรียนรู้ที่นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับพันไม้ในชนิดนั้นนะคะ ออกมาในรูปแบบต่างๆ เช่น รูปแบบของแบบวิชาการเป็นรายงานนะคะ หรือนิทรรศการที่นักเรียนได้จัดนิทรรศการสรุปความรู้ต่างๆค่ะ เข้าสู่องค์ประกอบที่ห้านะคะ องค์ประกอบที่ห้าคือการนำประโยชน์ไปใช้ทางการศึกษาค่ะ ก็คือ หลังจากที่นักเรียนรวบรวมความรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับพันไม้ภายในโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการนำความรู้ไปเผยแพร่ต่อยัง โรงเรียนอื่นๆ หรือหน่วยงานอื่นที่ต้องการสืบค้นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของงานสวนสัตว์โรงเรียนค่ะ นอกจากงาน ห้าองค์ประกอบแล้วนะคะ ก็ทางโรงเรียนก็ได้มีการศึกษาเพิ่มเติมนะคะ เนื่องจากโรงเรียนของเราได้รับเกียรติบัตร ป้ายสนองงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลย ทำการศึกษาต่อนะคะ เพื่อให้โรงเรียนได้รับการประเมินในเกียรติบัตรขั้นที่หนึ่งนะคะ ก็มีการศึกษาเกี่ยวกับงานสามสาระนะคะ สามสาระการเรียนรู้เริ่มจากสาระการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ธรรมชาติแห่งชีวิต สาระการเรียนรู้นี้นะคะ นักเรียนจะได้ศึกษาเกี่ยวกับธรรมชาติของพืชศึกษาของโรงเรียนของเรานะคะ ซึ่งพืชศึกษาของโรงเรียนเราก็คืองาขี้ม้อนค่ะ นักเรียนจะได้ทำการศึกษาธรรมชาติของงาขี้ม้อนว่ามีธรรมชาติลักษณะทางรูปลักษณ์นะคะ พฤติกรรมและคุณสมบัติเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อนักเรียนได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็เข้าสู่สาระที่สองต่อก็คือสาระสรรพสิ่งล้วนพันเกี่ยวค่ะ ในสาระนี้ก็คือนักเรียนจะได้ลงพื้นที่เพื่อสืบ เพื่อทำการ สำรวจบริเวณที่ต้นงาขี้ม้อนเจริญเติบโตนะคะ ว่ามีปัจจัยทางกายภาพหรือปัจจัยชีวภาพที่มาเกี่ยวข้องกับต้นขี้ม้อนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วทำการบันทึกข้อมูลค่ะ หลังจากนั้นก็เข้าสู่สาระการเรียนรู้ที่สามค่ะ ประโยชน์แท้แก่มหาชนค่ะ สาระนี้ก็คือเมื่อนักเรียนได้ทำการศึกษาตั้งแต่สาระที่หนึ่งและสาระที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนจะนำข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์หาว่า ต้นงาขี้ม้อนที่เป็นพืชศึกษาของโรงเรียนเราเนี่ยมีประโยชน์ทางด้านใดแต่ละส่วนนะคะ รากลำต้นใบดอกผลมีประโยชน์อย่างไร แล้วหาจุดเด่นตรงนั้นนะคะ มาสร้างเป็นนวัตกรรมหรือเป็นชิ้นงานออกมานะคะ ซึ่งในของโรงเรียนเราก็คือได้ออกมาในรูปแบบของในใช้ในการใช้ผลของ ต้นต้นงาขี้ม้อนนะคะ เนื่องจากว่าผลเนี่ยมีประโยชน์ก็คือเป็นมีโอเมก้าสามนะคะ ที่บำรุงสมองค่ะ เป็นพืชบกชนิดเดียวนะคะ ที่ มีโอเมก้าสามนะคะ เทียบเท่ากับปลาทะเลน้ำลึกนะคะ ค่ะ หลังจากที่ทำการศึกษา ห้า องค์ประกอบและ สาม สาระเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนยังได้ดำเนินการงานฐานทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ซึ่งได้ทำการศึกษารวมกับ อบต.นะคะ ก็คืออบต.กื้อช้าง นักเรียนจะได้ทำการศึกษา สอง ปีการศึกษานะคะ ปีการศึกษาแรกก็คือเก็บข้อมูลพื้นฐานของหมู่บ้านบ้านแม่ตะมานค่ะ แล้วก็ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เก็บข้อมูลพื้นฐานของบ้านถาปูจอมนะคะ หมู่ที่แปดค่ะ ของตำบลกื้อช้างนะคะ ซึ่งจากการที่นักเรียนทำงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นเนี่ย นักเรียนจะได้ทำงานร่วมกับชุมชนนะคะ เกี่ยวกับป่าชาวบ้าน มีการเก็บข้อมูลประวัติพื้นฐานของหมู่บ้านนะคะ ประเพณีวัฒนธรรม พืช แล้วก็สัตว์ท้องถิ่นนะคะ ที่ ทำให้นักเรียนเนี่ยได้รู้จัก ประวัติของหมู่บ้านตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ เห็นความสำคัญของหมู่บ้านของตนเองค่ะ ค่ะ ก็อันนี้เป็นงานหลักนะคะ ที่โรงเรียนที่นักเรียนจะได้ทำในงานฐานในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนค่ะ ทั้ง ห้า องค์ประกอบ สาม สาระ แล้วก็งานฐานทรัพยากรท้องถิ่นค่ะ
ขอบคุณคุณครูจันทิการนะครับ เมื่อเราได้ดำเนินการตามองค์ประกอบทั้งหลายทั้ง ห้า องค์ประกอบนะครับ สาม สาระการเรียนรู้ งานฐานทรัพยากรและพืชศึกษาที่เรานำได้ศึกษาก็คืองาขี้ม้อนนะครับ เมื่อเราศึกษาในทุกๆปีนะครับ จะเกิดการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนโดยอัตโนมัตินะครับทำให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีความรักชาติศาสนานะครับ พระมหากษัตริย์นะครับ เป็นผู้ที่มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะครับ เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์นะครับ เพราะว่าการทำงานของเราต้องอาศัยความซื่อสัตย์ความอดทนนะครับ ความขยันหมั่นเพียรนะครับ มีการ ศึกษาพืชศึกษาพืชในท้องถิ่นของเรานะครับ ให้เป็นผู้ที่มีความรักความเป็นไทย อนุรักษ์ทรัพยากรไทย อนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะครับ สนองแนวพระราชดำริขององค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ มีความเป็นจิตสาธารณะนะครับ เพราะว่าการทำงานของเราทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินนะครับ ดังคำที่พระราชกระแสของพระองค์เทพขององค์พระเทพนะครับที่ท่านพระราช กระแสว่าการรักทรัพยากรคือการรักชาติรักแผ่นดินนะครับ ในการนำเสนอของโรงเรียนบ้านแม่ตะมานก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ